มาสานฝันให้เป็นจริงกับพี่วันนี้ใครที่หารถระดับผู้บริหารแต่ซื้อในราคา City นะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับ Honda Accord นะพี่ออกใหม่ประมาณล้านสี่ล้านห้านะครับแต่ผมจัดโปรโมชั่นวันนี้ให้นะครับเท่ากับราคา Honda City นะครับตัวท็อปนะนะ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ City วันนี้ผมให้ Accord ราคาเพียงแค่ แปดแสนกว่าบาทครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า เหมือนกันด้วยนะครับออกใหม่ล้านสี่เกือบล้านห้าจัดโปรโมชั่นสวยๆงามๆให้ครับนี่ฮะ แบงค์สิบนะครับแบบนี้รับส่วนลดได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับเหลือราคาเพียงแค่ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเท่ากับ City ตัวท็อปนะฮะแต่พี่ได้ขับตัวนี้ จี สิบ นะครับ Honda Accord ครับผมโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะฮะแบบ Full Time นะครับ แอล อี ดี Projector มีครบนะฮะออปชั่นตัวท็อปนะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบโฉม จี สิบ แล้วนะครับโลโก้ Honda มีโครเมียมให้แบบนี้เลยนะครับสวยๆรถทุกคันของเรานะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับกับใหม่รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมจะพามาชมกับตัวนี้เลยนะครับรถระดับผู้บริหารที่สำคัญครับพี่นะฮะออปชั่นเต็มอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มเติมพิเศษให้รุ่นนี้นะครับก็จะมีสตาร์ทผ่านกุญแจได้นะครับนี่กด นี่ไม่ต้องเข้าในรถครับสตาร์ทอุ่นเครื่องรอเปิดแอร์เย็นรอระหว่างที่ลูกค้าทำธุระข้างนอกใช่ไหมนะครับมันก็จะล็อกให้อยู่นะไม่สามารถเปิดรถได้นะครับถ้าไม่มีกุญแจนะครับถ้ามีกุญแจก็สามารถเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ ก็เปิดได้นะครับสบายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูออปชันข้างในเพิ่มเติมนิดนึงนะครับได้อะไรมาบ้างนะฮะนี่ครับผม เริ่มต้นจากประตูด้านข้างก่อนนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ามีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ ปรับเบาะได้นะครับอันนี้กดตรงนี้ก็ปรับไฟฟ้าเลยแล้วก็หรือว่าจะใช้แบบกด เองตรงนี้ได้นะครับปรับขึ้นปรับลงได้หมดเลยนะครับออปชันมีมาให้เต็มนะครับปุ่ม Start นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีเป็น shift นะครับมี Cruise Control นะครับพวงมาลัย multifunction ครบอยู่แล้วนะครับกล้องถอยสามระดับใช่ไหมประมาณนี้นะครับสวยงามมากนะครับอ่ะรถเดิมไม่เดิมดูยังไงนี่บางคนเป็นห่วงนะซื้อรถมือสองนะครับซื้อกับเราหายห่วงได้นะครับน็อตเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างเดิมนะครับรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักนะไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไม้นะครับนี่ฮะถ้าของเดิมโรงงานนะครับมันจะมีเม็ดอาร์คอย่างนี้นะครับถ้าแบบทำมาใหม่มันจะเรียบๆนะครับเหมือนตีขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่ของเดิมถ้าของโรงงานเนี่ยจะมีปุ่มหมุดแบบนี้เดิมทุกอย่างนะครับแกะถอดทุกคันที่นะครับเรามีการเช็คก่อนซื้อเข้าทุกคันนะครับซื้อที่นี่นะครับสบายใจหายห่วงได้เพราะว่าลูกค้าบางคนนะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจว่ารถมือสองมันดีหรือเปล่าที่ราคาถูกเนี่ยนะครับถูกจากป้ายแดงไปเยอะเนี่ยอันนี้ก็ออกใหม่ล้านห้าเนาะ จัดโปรโมชั่นให้เหลือแปดแสนกว่าบาทโอ้หกเจ็ดแสนนะถูกจะป้ายแดงไปนะครับ save ไปฮะ save ไปหกถึงเจ็ดแสนพี่คุ้มไม่คุ้มผมว่าโคตรคุ้มนะฮะตัวนี้จัดให้นะแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับมีระบบกุญแจ keyless นะครับสวยๆแล้วก็มีชุดแต่งของโรงงานให้เลยนะครับเป็นสเกิร์ตแล้วก็แม็กอลลอยโรงงานนะครับตัวนี้จะมาพร้อมยางสองห้าห้านะครับทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กโรงงานพร้อมโลโก้ Honda แบบนี้นะครับสวยมาก สวยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูท้ายนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวซีดานสี่ประตูทั่วไปนะครับรุ่นอื่นทั่วไปเนาะมันจะไม่สามารถพับเบาะได้แต่คันนี้พับเบาะหลังได้นะเดี๋ยวดูที่นึงนะครับนี่ นะครับเบาะหลังสามารถพับได้นะครับแต่ต้องกดข้างหลังก่อนนิดนึงแป๊บนึงนะฮะ ปั๊บ อ้าว นี่นะครับสามารถพับเบาะราบได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องตรงนี้ด้วยนะครับสามารถยื่นของวางของได้อาจจะเข้าประตูนิดนึงนะครับเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้เพิ่มเติมให้นะครับเราสามารถถ้าอยู่ข้างหลังของเก็บไว้ข้างหลังใช่ไหม เราก็ ปึ๊บ ขายออกไปยื่นออกไปไม่ต้องเปิดประตูนะฮะ นี่ นะครับช่องอย่างเงี้ยเราสามารถของวางนิดเดียวเองไม่ต้องลงรถไปเปิดประตูถ้าฝนตกอย่างนี้ใช่ไหมนะครับไม่ต้องตากฝนออกไปนะครับสามารถหยิบจับได้แล้วก็มีที่วางแก้วให้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแฟ้มขึ้นเบาะหน้านิดหนึ่งนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับ แอร์หลังให้ด้วยนะครับส่วนมาก ว้าว ดูเรียบหรูระดับผู้บริหารครับแต่วันนี้ซื้อราคาแบบ รถเก๋งทั่วไปเลยนะสวยงามมากนะครับอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงครับกับออปชั่นข้างใน นี่นะครับจะได้หน้าจอแบบนี้มาให้ทัชสกรีนนะครับเกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้มีมาให้แล้วแล้วก็จะมีระบบ Eco Econ นะครับประหยัดไฟฟ้าแล้วก็เป็นตัวสปอร์ตนะครับอัตราเร่งแซงได้ดีนะครับมาพร้อมกับ ที่ชาร์จนะครับนี่ ครบจบเลยนะครับที่วางตรงนี้ อุ้ยกว้างมากนะครับสามารถวางของเก็บของได้เยอะมากนะครับที่พักแขนนะฮะไฟติดครบทุกดวงนะครับที่วางอะไรนะแว่นตานะครับที่บังแดดนะฮะมีกระจกมาให้ด้วยครบจบเลยนะครับออปชั่นลดราคาล้านห้าพี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะครับมันจัดเต็มให้อยู่แล้วเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับระบบมาครบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงทุกอย่างตรงนี้วางสายรับสายบลูทูธตรงตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Cruise Control นะครับสามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้นะครับก็คือปล่อยมันวิ่งเองเลยนะครับตั้งเซตค่าไว้นะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะให้มันหยุดแล้วก็แค่แตะคันเร่งหรือแตะเบรกนะครับหรือกดตรงนี้เพิ่มก็จะได้เหมือนกันนะครับสวยๆหุ้มหนังมาให้นะครับพวงมาลัยมอ power นะครับสวยมากขับดีนะคันนี้ ปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหมเบามากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคันอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ดูห้องเครื่องกันด้วยว่ารถเดิมที่บอกว่าโครงสร้างเดิมเนี่ยนะฮะไอเดิมเดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะ สายใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับ ถ้าเป็นตัวกันก่อนจะเป็นเครื่อง สองพัน ใช่ไหม Accord นะครับ แล้วก็อุ้ย นี่นะครับ อันนี้ได้เป็นตัวเครื่องใหม่มานะครับ เครื่องพันห้านะครับ ประหยัดน้ำมัน แต่ยังแรงอัตราเร่งยังดีอยู่นะครับอันนี้ส่วนมากรถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ให้ดูฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเคยถอดมีโช้คค้ำให้ครบนะฮะ อันนี้นะครับเรามีการันตีศูนย์มีรับประกันสูงสุดถึง สาม ปีนะครับ เข้าศูนย์ใกล้บ้านได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่สะดวกมาใช่ไหมอยู่จังหวัดอื่นนะครับ สมมติใช้รถอยู่ภาคเหนือนะครับ มีปัญหาไม่ต้องมาครับ เข้าศูนย์ Honda ที่จังหวัดลูกค้าได้เลยนะครับ การันตีศูนย์ให้ผมจ่ายให้ลูกค้าไม่ต้องเสียสักบาทนะครับ และมีประกันฉุกเฉินให้อีก สาม ปีเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่รับประกันศูนย์เครื่องเกียร์นะครับ มีฉุกเฉินให้อีก สาม ปี ถ้าขับรถไปยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดรถดับกลางทางนะครับ ผมมีรถประกันเอ้ยรถบริการฉุกเฉินให้นะครับ รถสไลด์ง่ายๆนะครับ พี่ขับไปลืมเติมน้ำมันน้ำมันหมดกลางทางกลางป่ากลางเขา จะโทรหาใครล่ะนะครับ โทรมาหาผมเนี่ยนะครับ ผมมีรถสไลด์ ไปหาถึงพี่ได้นะครับ เอ้ยไปหาถึงที่ได้นะครับ หรือว่าซื้อน้ำมันไปให้ก็ได้นะครับ ฟรีค่าบริการนะ จ่ายค่าน้ำมันเองนะพี่นะ <laughs> เออนะแบ่งกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออปชั่นก็คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือมันมันล้ำอยู่แล้วอ่ะพี่นะครับ แล้วก็ Honda เนี่ยตระกูลรถเก๋งนะครับ ในใจผมก็คืออันดับหนึ่งก็คือว่า Honda เนี่ยขับดีที่สุดแล้ว ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรกินขาดนะฮะ เหนือมาเหนือตัวเนี้ยนะครับ ได้รถไซส์ใหญ่ไปด้วย โอ้โห ฝันฝันให้เป็นจริงครับสำหรับรถลูกค้า สานฝันให้เป็นจริงครับพี่ ใครที่อยากได้รถระดับผู้บริหาร แต่ผมขายพี่วันนี้เท่าราคา Honda City นะครับล้านห้าครับ วันนี้เหลือแปดแสนกว่าบาท คุ้มไม่คุ้มวัดกันเองนะครับ อย่างที่บอกปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นดีๆ มีมาให้ลูกค้าเสมอนะครับ ก็คือแบงค์สิบแบบนี้รับส่วนลดได้ หนึ่งแสนบาทนะครับ อย่างที่บอกพี่เนี่ยฮะไม่จำกัดปี ไม่จำกัดพศ ไม่จำกัดรุ่นครับ เก่าๆขาดๆผมรับหมดครับ ขอไม่ขาดครึ่งมาก็พอนะครับ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสนบาทนะครับ กี่นาทีแล้วห้าบอก แปดอ่ะโอเคนะครับ ใครสนใจคันนี้อยู่นะครับ ผมสุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปออกมาอีกนะครับ แชร์ไปไม่เสียเปล่าพี่แชร์ไปนะครับ มีคนมาซื้อจากแชร์ของพี่นะครับ แนะนำมาซื้อรถได้ค่าแชร์อีก หนึ่งหมื่น บาท คนซื้อได้ส่วนลด หนึ่งแสนนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามาที่ แอท หนึ่งสองสาม จี นะครับ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ